สี่สิบ ปี GMM GRAMMY ทั้งทีต้องมีฉลอง กับโปรเจกต์สุดพิเศษ ชนชน นานที สี่สิบ ปีหนรื้อเพลงเก่ามาเล่นแบบใหม่แบบชน มาแอบดูกันว่าใครจะร้องเพลงใครบ้างแค่เห็นปกก็ปักหมุดรอเลย คอนเสิร์ตแกรมมี่โกลด์ซนซน สี่สิบ ปี GMM GRAMMY ศิลปิน ต่ายอรทัย ไผ่พงศธร ศิริพรอำไพพงษ์ ไมค์ภิรมย์พร เบียร์พร้อมพงษ์ เวียงนฤมล หญิงลีศรีจุมพล เปาเปาวลี ลำเพลินวงศกร เบลนิภาดา มีนตราอินทรา เต๋าภูศิลป์ เนคอนฤพล ตรีชัยณรงค์ ข้าวทิพย์ธิดาดิน เบลลีกฤตา เบลลาสวลนดา แป้งร่ำศิวนารี เอิญสุรติการ สองสาวสี่หนุ่มนิวคันทรี มิวออนพัทยา เอิ้นขวัญวรัญญา แอมชนทิชา อิสราอิสรพงษ์ แพ็กกี้สกลนรี ไตเติ้ลทนทัศน์ ก้าข้าวศรีสุพรรณษา ตีเค้กออนกันลา ดานใจนปติมา รัชนกศรีโลพันธ์ เสถียรธรรมมือ แช่มแช่มรำ ไม้เมือง กีตาร์นิพาพร ไฮชุติมา และพิธีกรและศิลปิน อาใต้พอมีธารา เต๋าทัศนัย วันเสาร์ที่วันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ถ่ายทอดสดเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ และยังมีให้ติดตามอีกเพียบ สี่สิบ เพลง สี่สิบ ศิลปินตลอดปีรอฟังกันนะทุกคนนะนนท์